สัญญาเลือดแห่งหมู่โจร สัตย์สาบานแห่งพวกสลัด Pirate Code บัญญัติแห่งสลัด คือกฎที่บังคับใช้ในการควบคุม หรือปกครองพวกโจรสลัด โดยบรรดากลุ่มคนเดินเรือในมหาสมุทรที่ผันตัวมาเป็นโจรสลัดจะต้องบัญญัติกฎข้อบังคับขึ้นมา มักจะประกอบด้วยกฎระเบียบ ข้อตกลงการแบ่งสมบัติที่ขโมยมา และค่าตอบแทนเมื่อได้รับบาดเจ็บ หากสลัดใดแหกกฎข้อบัญญัติจะถูกนำไปทิ้งเกาะหรือกระทั่งถูกประหารทิ้ง สมาชิกสลัดแต่ละคนจะต้องทำการเซ็นชื่อ หรือทำเครื่องหมายลงในบัญญัติด้วยตัวเอง และตามด้วยการกล่าวสัตย์สาบาน ซึ่งการกล่าวสัตย์สาบานนั้นในบางครั้งก็ทำกันต่อหน้าพระคัมภีร์ไบเบิล โดยกล่าวกันมาว่าหากสลัดบางกลุ่มไม่มีคัมภีร์ไบเบิลก็มักจะทำการกล่าวสัตย์สาบานกันต่อหน้าปืนพกไขว้ดาบไขว้หรือแม้กระทั่งหัวกะโหลกมนุษย์ หลังจากได้ปฏิบัติตามนี้แล้วก็จะถือว่าเข้าร่วมกลุ่มสลัดอย่างเต็มตัว ถือครองอาวุธได้ และมีส่วนแบ่งสมบัติที่ขโมยมา โดยบัญญัตินั้นๆ จะถูกนำไปวางในตำแหน่งที่สังเกตเห็นได้ชัด และบ่อยครั้งก็จะเป็นหน้าห้องกัปตันเรือ เมื่อเหล่าสลัดได้เริ่มร่องเรือและทำการออกปล้นแล้วนั้น